ลง เอาอย่างสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่อาคารสินธรนะครับก็มีร้านเด็ดแนะนำเป็นร้านหมี่ลุงหลังสวน มุมนี้ถ้าเข้ามาข้างในลุงอยู่ดูนี่ นี่เมนูเด็ดลุงมีอะไรบ้างบะหมี่เกี๊ยวเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวแห้งแต่เด็ดที่สุดเลยนี่ครับดู ลุก นี่แหละโหเด็ดที่สุดแล้วเวลา ในการลวกเส้น
เอาคือรสชาติไม่เท่าไหร่ลีลาดีเฉยๆอ่า <laughs> โอเค
อ่า เอออร่อยด้วยสิอ่าเพราะว่า
ไม่แถมผงชูรส
อ้าวตายแล้วไม่ใส่ไม่ใส่ผงชูรสด้วยนะ
อ๋อ ครับผม แต่ใส่อายิโนโมโตะ
นี่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เอา
เอาไม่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 เอา
แต่ใส่
ชอบคนญี่ปุ่นแต่ผมไม่ชอบสินค้าญี่ปุ่น
<laughs> อ่าครับผม
เป็นเทคนิคลับๆของลุงครับเพราะว่าเส้นที่โยนผ่านอากาศไปมันจะเกิดการออกซิไดซ์ระหว่างออกออกซิเจนและกับเส้นมันจะทำให้เส้นเนี่ยจับออกซิเจนจับความชื้นจับไนโตรเจนจับออกซิเจนจับอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในอากาศเราเข้ามาอยู่ในเส้นทำให้เกิดความอร่อยขึ้น
อืม
ตอนนี้ลุงกำลังปรุงใส่ นี่พิเศษสุดๆนี่หมูแดงครับหมูแดง
อ่า
ติดมัน
อืมครับ
ไม่ติดมัน
อืม
ดูที่แยกให้
แยกให้เลยเราสั่งได้เราเลือกได้ชอบแบบเนื้อเนื้อหรือมันมันสั่งได้เลยอ่า
ได้เลย เอ อ ทะเลาะกับหมอก็หยุดซะ
ครับผม อืมกระทิงแดงนั่นเอง
นี่อร่อยที่สุด
นี่นี่ของดีอันนี้
อ่าครับผม
เดี๋ยวนี้จะไม่ได้กิน
อืมครับผม ต้องอย่างนี้ และที่สำคัญ
นี่
อ่าที่สำคัญแถมให้
ดูครับจังหวะราดน้ำหมูแดงปึ๊บ
<laughs> ต้องโยนด้วยเปล่าไม่
ไม่
โอ้ยโยนไม่ได้
ต้องโยนนะ <laughs> อ่าครับผม
พร้อมเสิร์ฟ ก็โรย
เจ็ดสิบสามบาท
อ่า
เจ็ดสิบสามบาทอ่า
เยอะขนาดนี้
ให้แปดสิบมีทอน
ดูดูหน้า ดูหน้ากับชาม
<laughs> อืม
เจ็ดสิบสามบาท
อืม
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเราไปชิมกัน
มาเช้ามีบำรุง
เอ้ย
ไม่ต้องง้อหรอกอายิโนโมโตะอ่ะง้อไอ้นี่พอ
ใช่แล้วครับผม
อันนี้เป็นน้ำซุปสูตรลับของลุงครับกระดูกแมวจากหลังสวน
อ่า กระดูกแมวเอาแล้ว เอาไม่อยู่แล้วไง เดี๋ยวเราไปชิมกันครับ